กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง A LO TEST นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพูดของโรคติดต่อภายในเรือนจำนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องโรคหิดตามอยนะครับนะหิดตามอยหิดตามอยหรือว่าโรคหิดนี่เองนะครับนะก็แล้วแต่ว่าใครจะเรียกยังไงนะครับโรคหิดเนี่ยไม่ใช่เป็นแบบกากเกลื้อนนะครับ กากเกลื้อนเนี่ยเกิดจากเชื้อรานะครับนะเกิดจากเชื้อรานะครับ แต่หิดตะมอยเนี่ย เขามีตัวนะครับนะเป็นตัวเล็กๆนะครับนะเป็นคล้ายไรนะครับ เป็นคล้ายเหานะครับ ลักษณะแบบนั้นเลยนะครับนะแต่เรา มองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นนะครับ หรือว่าเห็นลำบากนะครับ เพราะว่าตัวเขาเล็กมากนะครับนะ ลักษณะของตัวหิดเนี่ยก็จะอาศัยนะครับกินนะครับ หนังกำพร้าของเราเป็นอาหาร แล้วก็ใช้ร่างกายเราเนี่ยเพื่อวางไข่นะครับนะเวลาเกิดตุ่มแดงๆนะครับนะหรือว่าคันตามนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากร่างกายเราเนี่ยนะครับนะ พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับร่างกายเราเนี่ยต่อต้านนะครับนะต่อต้านสิ่งที่แปลกปลอมนะครับนะแล้วก็จะสร้างเหมือนกับสร้างแอนตี้ไวรัสขึ้นมานะครับนะเพื่อไปทำลายไข่นะครับ มันก็เลยเกิดปฏิกิริยากันนะครับทำให้เราเป็นผดเป็นผื่นนะครับ เหมือนกับยุงกัดนั่นแหละนะครับ ยุงกัดปุ๊บ นะมันก็เป็นผื่นแดงเพราะว่าอะไรครับ ความจริงแล้วยุงแค่ดูดเลือดเรานะครับนะแต่ว่าร่างกายเราเนี่ยมันสร้างแอนตี้ไวรัสพูดง่ายๆมันก็คือคล้ายๆกับสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ เพื่อจะไปป้องกัน ทีนี้มันก็ทำปฏิกิริยากับ เชื้อโรคหรือว่ากับสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ใต้ผิวหนังเรานะครับ นั่นก็คือไข่แล้วก็ตัวหิดนะครับนะ มันก็เลยกลายเป็นตุ่มนะครับนะมันจะคันมากเวลากลางคืนนะครับ นี่ก็คือหลักๆของหิดตะมอยนะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมหิดตะมอยเนี่ยมันถึงนะครับ กระจายในเรือนจำได้ไวนะครับนะหรือว่ามันเป็นโรคยอดฮิตนะในสมัยก่อนนี่คือแบบว่าใครออกจากเรือนจำเนี่ยส่วนมากจะเป็นหิดนะใช้คำว่าส่วนมากเลยนะครับ เพราะว่าในเรือนจำสมัยก่อนเนี่ยความสะอาดหรือว่านะครับเรื่องของสุขลักษณะเรื่องของโภชนาการเรื่องของสิ่งต่างๆเนี่ยมันไม่ได้แบบดีเหมือนสมัยทุกวันนี้นะครับ สมัยทุกวันนี้เรื่องของสิทธิเสรีภาพเรื่องของความสะอาดเรื่องของอะไรเนี่ยมันเข้าไปเยอะนะครับนะแต่ก่อนเนี่ยเหมือนกับโลกอีกโลกหนึ่งเลยในเรือนจำนะครับนะทั้งความเถื่อนทั้งเรื่องของ นะครับสุขภาพนะเรื่องของความสะอาดเรื่องของอะไรเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะครับในเรือนจำสมัยก่อนนะครับ ดังนั้นหิดตะมอยเนี่ยนะครับเวลามีใครก็แล้วแต่นะครับเป็นปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะแพร่กระจายได้ไวมาก เพราะว่ามันเป็นตัวนะครับห้องหนึ่งนอนกัน 40-50 คนบางห้องนอนเป็นร้อยนะครับนะ80 100 คนอย่างเงี้ยนะครับถ้าใครเป็นปุ๊บมันจะติดจากคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่งเลยนะครับ ลักษณะเหมือนกับ เป็นเหาลักษณะแบบนั้นเลยครับนะเพราะว่าลักษณะของสัตว์ประเภทนี้นะครับนะ เหาหิบนะ หรือพวกนะครับตัวกินเลือดพวก เห็บพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะใช้ร่างกายเราเนี่ยนะครับเพื่อขยายพันธุ์นะเพื่อเพาะ นะครับเลี้ยงตัวอ่อนของมันนะนี่ก็คือหลักๆเลยดังนั้นนะครับเวลาเรานอนกับเพื่อนที่เป็นหิดนะครับหรือว่า อยู่กับคนที่เป็นหิดเนี่ย นะครับมันก็จะติดเราได้ง่ายนะครับนะแล้ว หิดนี่มันมีลักษณะอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือมันชอบอาศัยอยู่ตามที่อับชื้นนะครับนะ หรือว่าที่มีเหงื่อไหลนะครับง่ามมือง่ามเท้านะครับนะตามใต้รักแร้นะครับนะ ตามข้อพับนะครับจุดไหนที่มีเหงื่อออกเนี่ยหิดมันจะชอบอยู่นะครับนะทีนี้เวลามันเป็นอยู่ในเรือนจำเนี่ยถามว่าทำไมมันกระจายตัวไวอีกอย่างหนึ่งนะครับเหตุผลที่มันกระจายตัวไวเพราะว่าในเรือนจำเนี่ยนะครับในสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขากินอาหารเนี่ยนะครับนะเขาชอบเอาอาหารไปทิ้งในรางน้ำนะพวกเศษข้าวเศษอะไรนะครับ ใครที่เคยอยู่ในเรือนจำแล้วเคยสังเกตไหมครับนะตรงไหนก็แล้วแต่ที่มีเม็ดข้าวอยู่เยอะๆเนี่ยนะครับนะเป็นกองข้าวอยู่ในรางน้ำเนี่ยนะครับนะคนที่มักง่ายเนี่ยมันจะมีตัวหิดไปเกาะเยอะมากนะครับเป็นตัวเล็กๆเราจะมองเห็นด้วยตาเปล่าเลยเพราะมันเยอะมากนะครับนะหรือนะครับ ที่นอนนะครับที่นอนหรือว่าผ้าห่มนะเสื้อผ้าใครก็แล้วแต่เนี่ยที่สกปรกมากๆเนี่ยนะครับนะแล้วเอาไปซักนะครับนะ ตัวหิดเนี่ยมันจะอยู่ตามพวกนี้นะครับนะเอาไปตากอย่างเงี้ยนะครับนะเราลองไปสังเกตดีๆนะครับในราวผ้าเนี่ยในสมัยก่อนนะในเรือนจำเนี่ยมันจะมีตัวหิดเกาะเต็มเป็นแพเลยนะครับนะน่ากลัวมากใช้คำว่าน่ากลัวมากนะครับแล้วตัวหิดเนี่ยมันเวลาเราเอาเสื้อผ้าเหล่านั้นมาใช้นะครับนะเวลาใครเป็นก็แล้วแต่ในเรือนจำเนี่ยถ้ามีคนเป็นปุ๊บเสื้อผ้าที่ใส่เอาไปซักตากในราวผ้าปุ๊บมันก็กระจายนะมันกระจายออกไปนะไปติดคนอื่นดังนั้นสมัยก่อนเนี่ยถ้าใครเป็นหิดเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจับแยกเลยนะครับจับแยกห้องต่างหากเลยใครกลุ่มไหนที่เป็นหิดปุ๊บเขาจับแยกห้องเลยเพราะว่าอะไรมันจะไปติดคนอื่นนะครับแล้วมันเอาไม่อยู่จริงๆนะครับนะบางทีนี่รักษากันแบบ เพราะว่าถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ย นะถ้ามีใครเป็นหิดเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยสมควรทิ้งเลยนะมันจะอยู่ตามเสื้อผ้าอยู่ตามผ้าเช็ดตัวนะครับอยู่ตามชุดชั้นในอยู่ตามกางเกงในพวกนี้มันจะอยู่แบบนี้นะครับตามถุงเท้า นะครับตาม ตะเข็บผ้านะครับมันจะอาศัยอยู่แบบนี้นะครับนะแล้วพอมันสบจังหวะนะที่เราไปจับนะหรือว่ามันมาถูกตัวเราปุ๊บมันก็จะเข้ามาเกาะในตัวเราเพื่อวางไข่นะครับแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไป ดังนั้นถ้าใครเป็นหิดอยู่ข้างนอกเอาเสื้อผ้าทิ้งแต่ข้างในมันทิ้งไม่ได้นะเสื้อผ้ามันมีน้อยนะครับนะบางคน2ชุดบางคนชุดเดียวนะครับในสมัยก่อน ดังนั้นนะครับก็ต้องใส่วนไปนะครับนะจะเอาน้ำร้อนมาลวกเสื้อผ้าเพื่อฆ่าเชื้อเหมือนข้างนอกก็ไม่ได้นะครับนะก็ไม่มีอีกนะครับนะน้ำร้อนจะกินกาแฟยังหายากเลยนะครับนะดังนั้นนะครับมันก็เลยกลายเป็นโรคระบาดสุดฮิตในสมัยก่อนนะครับนะวิธีการรักษาในสมัยก่อนนะครับบางเรือนจำเนี่ยเขาจะมีขี้ผึ้งเบอร์28นะขี้ผึ้งเบอร์28นะใคร เคยเป็นคนยุคเก่าๆอาจจะเคยได้ยินนะครับนะในสมัยทุกวันนี้มันก็มียารักษาหิดเฉพาะทางของมันนะครับเพราะว่าขี้ผึ้งเบอร์28เนี่ยมันจะมีกลิ่นกำมะถันแรงมากนะครับนะถ้าใครเคยใช้นะสมัยทุกวันนี้มันมีทั้งยากินยา ทานะครับนะ ดังนั้นโรคหิดเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นเหมือนสมัยก่อนสมัยแต่ก่อนนี่ถ้าอยู่ในเรือนจำก็ได้แค่ขี้ผึ้งเบอร์28นั่นแหละนะครับนะช่วยบรรเทานะครับนะช่วยบรรเทานะเวลาออกไป พบนะครับนะเขาก็ให้ครีมมาแค่ทานะครับนะหรือให้ยามากิน นะครับแต่มันรักษายากมากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเหมือนกับเราอยู่ในที่เดิมเสื้อผ้าก็ชุดเดิมนะครับสถานที่แออัดอับชื้นนะครับมันก็เลยทำให้เกิดโรคหิดนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของโรคติดต่อนะครับนะที่ผมนำมาเสนอนั่นก็คือหิดตะมอยนะครับนะถามว่าทำไมมันถึงติดต่อกันไวนะครับนะหรือว่าแพร่ได้ไวในเรือนจำเพราะว่าความแออัดความอับชื้นนะครับนะนอนเบียดกันเหงื่อออกนะครับนะมันก็ติดจากคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่งนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม